ก็ถูกใจอีกแล้วมันอดไม่
ทำไมพี่หยกกับพี่ใหม่มานั่งกินอะไรตรงนี้เนี่ยทำไมไม่แบ่งเราเลย
ไม่รู้ไปโกรธใครมาไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึง
พี่ใหม่กับพี่หยกแอบมาเล่นชิงช้ากันตรงนี้ อุ๊ยเขินเขิน
เออหยก ไปนั่งพักก่อนไหมอะค่อยมาเล่นต่อ
ว่า เหนื่อยแล้วเหมือนกันอ่ะปะเราไปนั่งพักเถอะ
เราต้องตามไป ไป
หยกกินขนมกัน
พกขนมมาด้วยเลยเนี่ย
แน่นอน นี่ เราพกขนมฟรุตตี้กัมมี่มาด้วยอะ
โอ้โหไม่สปาเกตโต้เหรอเนี่ย
ใช่ อันเนี้ยเราชอบกินมากเลยนะ เวลาไปเที่ยวที่ไหนอะเราพกไปกินด้วยตลอดเลย ลองชิมลองชิมอร่อย นี่ดูเส้นสปาเกตโต้ซีโห
น่ากินทำไม อะไรเนี่ย
เฮ้ย พี่ใหม่กับพี่หยกมานั่งกินอะไรตรงนี้เนี่ย เห็นแล้วหิวเลยอ่ะกลิ่นลอยมาถึงนี่เลยอ่ะทำไมไม่แบ่งเราเลย เราหิวนะเนี่ย ต้องไปบอกคุณแม่ว่าพี่ใหม่ไม่ให้เรากิน ไป
ไม่รู้ไปโกรธใครมาไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึง
โอ้นี่สีแดง
เฮ้ยแต่ของเรายาวกว่า
อุ้ย
กินแล้วนะ
มา
อืม อร่อยอ่ะ
อร่อย อร่อยใช่ไหมล่ะเนี่ยเราไปซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะ ขนาด 30 กรัมซองละแค่ 10 บาทเองนี่
เดี๋ยววันนี้ขากลับเดี๋ยวเราตามซื้อเลย
แกลี่เจอพี่ใหม่ไหมลูก
เจอค่ะ
แล้วพี่ใหม่อยู่ไหนคะ
คุณแม่คะ หนูเห็นพี่ใหม่กับพี่หยกกินอะไรไม่รู้ตรงนั้นอะเป็นเส้นเส้นเส้นยาวมากเลยค่ะคุณแม่ แม่รีบไปดูเลยค่ะ มันน่ากินมากเลย
จริงเหรอลูกงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไหม
จริงค่ะ ไปเลย
โอเค
จะตั้งใจรักเธอให้ดี จะมีแค่เธอเรื่อยไป
มาเลยค่ะ
นี่ไงแม่กำลังตามไปไหนไปดูซิว่าพี่ใหม่กินอะไรกันโหไม่เห็นแบ่งน้องเลยเนี่ย พี่ใหม่พี่ยก
อะไรแม่
ทำอะไรกันคะ
นี่ไงกินสปาเกตโต้
ฮะสปาเกตโต้เหรอเฮ้ยแม่ขอดูหน่อยสิ
ขอกินหน่อย
โหกลิ่นหอมมากเลยอะ
นี
ไหน่ดูซิโอ้ แล้วไปทันซื้อมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยลูก
อ้าวที่แม่แวะเซเว่นเมื่อกี้ไงหนูก็เลยไปซื้อ
ว้าวขนมฟรุตตี้กัมมี่เส้นยาวเหมือนสปาเกตตี้เลยค่ะพี่ใหม่
ใช่แล้วแกลลี่เพราะนี่คือขนมฟรุตตี้กัมมี่ที่เส้นเหมือนสปาเกตตี้ตาสปาเกตโต้
ว้าวพี่ใหม่งั้นพี่ขอกินเลยได้ไหมคะ
ได้เลยอ่ะพี่ให้อีกซองนึง
ขอบคุณค่ะ ว้าวรสสตรอเบอรี่ อ้าว อร่อยมาก
หืมบลูราสเบอร์รี่
รสเลมอน
รสแอปเปิ้ล
สี่สีสี่รสชาติ
อ่ะ งั้นเกลลี่ลองกินแบบช้อนส้อมเหมือนเส้นสปาเกตตี้ดู
ได้ค่ะ ว้าว น่ากินมากเลย
นี่มา อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะพี่ใหม่
ก็ถูกใจอีกแล้ว มันอดไม่ไหวใจแตกอีกแล้ว
พี่ใหม่มันหมดแล้วอะค่ะน้องเกลลี่อยากกินอีกน้องซื้อได้ที่ไหนล่ะคะ
เนี่ยเกลลี่พี่ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นซองละ10 บาทขนาด30 กรัม
ว้าวจริงเหรอคะ
ใช่ นี่
โอ้โห
ส่วนอันนี้ขนาด 20 กรัมซองละ5 บาทเอง ซื้อได้ที่ตามร้านค้าทั่วไปเลย
ถูกมากเลยค่ะพี่ใหม่
ใช่แล้วเนี่ยพี่ซื้อมาเผื่อเกลลี่เยอะเลยนะ
งั้นหนูขอกินอีกเลยนะคะพี่ใหม่
ได้สิกินเลยกินเลย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากกินสปาเกตโต้แบบเกลลี่ ก็สามารถซื้อได้ที่เซเว่นเลยนะคะซองนี้ 30 กรัมราคา 10 บาทค่ะ และยังไม่หมดเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ยังมีจำหน่ายที่ร้านค้าทั่วไป ในราคา 5 บาท 20 กรัมค่ะ อร่อยแบบนี้เพื่อนๆ อย่าลืมไปลองกันนะคะ
กินแล้วอย่าลืมแปรงฟันให้สะอาดด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย